ขอพูดเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับตู้ส่วนใหญ่ตู้หลังๆผมจะไม่ค่อยลงคลิปนะเพราะว่าเพื่อนๆที่ตามช่องผมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมข้ามแต่ทีเนี้ยจะต้องมาคุยเพราะอะไร กูว่ามึงมาผิด map แล้วแหละ <laughs> กูว่ามึงพลาดแล้วโอเคเอาใหม่ก่อนเดี๋ยวหลังจากตู้เนี้ยขอพูดล่วงหน้าไปเลยนะครับสำหรับคนที่รออุตะอ่าอุตะนะอุตะทั้งหลายทั้งแหล่เดี๋ยวมันน่าจะมาในเร็วๆนี้เร็วๆนี้เอาว่า late สุด late สุดแล้วนะ late สุดคือเดือนเก้าแต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมาสัปดาห์หน้าอันนี้คือส่วนตัวนะหรือมาเดือนหน้าอันนี้คือส่วนตัวเดือนนี้เดือนหน้าคือมาแน่สำหรับอุตะนะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยก่อนตู้นี้ดีไม่ดียังไงหลักๆเลยอะที่เราต้องการคือชอปเปอร์อันนี้คือหลักๆเลยนะเพราะว่าตัวละครมันสามารถเป็น sup ได้เป็นกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าทีเนี้ยแม่งไม่โหลด <laughs> โอเคโหลดแล้วมันเป็นสี่ดาวครับอ่ะพอมันเป็นสี่ดาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแลกได้เนี่ยสี่ดาวเห็นปะเราแลกกันได้อยู่แล้วแล้วมันก็คือมันเป็น sup ได้โดยที่เราแลกได้มันก็จบแล้วไงเราไม่ต้องไปสุ่มก็ได้อันนี้คือตู้ที่เราต้องการนะหลักๆในตู้นี้มีแค่ตัวเดียวส่วนตัวละครอื่นผมเลยบอกว่ามึงมาผิดแล้วแหละจริงๆเนี่ยในการอัพล่าสุดผมว่ามันต้องอัพโบอาร่างเนี้ย เอากระส่วนตัวนะมึงควรอัพร่างนี้แต่ถามว่าอัพหมัดก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มาโคตรนานแล้วมันควรที่จะ buff สักทีแต่ตัวนี้ก็น่า buff นะ <laughs> เอาจริงๆถ้าตัวนี้ buff วิ่งมานี่มึงเล่นได้เลยนะหรือจะ buff คู่กับบูเลตเลยก็ได้ซึ่งบูเลตผมบอกเลยว่าตัวละครโดยดั้งเดิมอ่ะมันเก่งอยู่แล้วและถ้ามึง buff คนจะสุ่มกับชิบหายเลยตอนนี้จริงๆเอามาสู้กับคิซารุเลยก็ได้แล้วถามว่า buff อะไรบ้างคุณก็ลองดูเนี่ยคือปกติมันจะเก่งกับพวกกลุ่มโรเจอร์ใช่ป่ะ ไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้เหมือนเดิมบอกไม่ต้องสนใจมากสิ่งที่มันมีเพิ่มอ่ะเพราะว่าอ่ามีโจมตีมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะ คือแค่เพิ่มแบบอะไรนะ ความเสียหายลดลงอ่ะอืมแค่นั้นเลยจบเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยมันมี skill สั่นมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเคย buff แล้วป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือยังวะ ยังแหละเออยังแหละถ้าจำไม่ผิดนะนะเอ่อโดยเบื้องต้นเนี่ยผมว่าน่าน่าจะ buff ไอ้พวกนี้มากกว่าผมเลยบอกไงว่ามึงมาผิดแล้วแหละจริงๆอ่ะ buff สองตัวเนี้ยคนจะสุ่มเยอะกว่านี้อีกจริงๆจริงๆตู้นี้คือคนแม่งจะสุ่มเลยอะสุ่มกันแบบสุ่มกันชิบหายอ่ะแล้วดูดิแบบเจ็ดสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยต่อรอบคุณจะได้การันตีและสุ่มอีกนิดเดียวเวลแปดสิบคุณก็เอาเล่น patch นี้ได้แล้วอะแต่มันไม่ได้ทำก็ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไรเนาะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับตู้นี้คือข้ามนะครับไม่ต้องพูดเยอะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะมีตู้อะไรแบบประมาณนี้มาอีกเพราะว่านี่ชุดสามชุดสี่เดี๋ยวตามมารอบสุดท้ายในครบรอบ หกจุดห้า ปีแล้วเดี๋ยวจะได้เจอ อี เอ็กซ์ ใหม่ในเร็วๆนี้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับตู้นี้ขอพูดเผื่อไปเลยข้ามได้ข้ามนะครับเพราะว่าตู้แบบแนว movie อ่ะมันน่าจะมาครบๆในรอบนี้แหละพอมาครบเสร็จปั๊บ อี เอ็กซ์ ใหม่ก็น่าจะเข้ามาเลยเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในธีมของ The Movie ทั้งหมด นั่นเองนะครับอันนี้ให้เคลียร์นะตรงนี้ก่อนนะดังนั้นเร็วๆนี้น่าจะมาแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่ห้านั่นเองเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันครับคลิปนี้เป็นประมาณนี้นะอาจจะไม่ยาวมาก